ทำไมพ่อว่าศูนย์มายังอยู่กับศูนย์ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ
ศูนย์มา
ไม่พลาดนะครับถ้าถูกงวดนี้นะครับใครที่ติดตามเพราะว่าพ่อแหลมเป็นสูตรคำนวณนี่พ่อคร่าวๆได้มาได้มาจากไหนที่มาที่ไปมา
จากพระธุดงค์
กี่ปีแล้วครับ
โอ้
ถ้าคร่าวๆนี่พ่อทำมามีตำราไหมครับเขาเรียกอะไรตำราเป็นแบบไหน
ข้าว ตำรานะ
เป็นสูตรแบบไหน
พลาดประมาณกี่งวด
ไม่ไม่ไม่ พลาดไม่ไกลถ้าอย่าง อย่างผมทำนี่ ถ้าคุณซื้อเป็นซื้อซื้อเป็นคุณจะซื้อเป็นหนึ่งสี่
อืม
งวด เก้าสามงวดเก้าเจ็ด
อืม
ก็บอกตัวเดียวว่าเก้าเจ็ดต้องไล่หาหลักร้อย
มันไล่หายากอยู่สามตัวนี่กว่าจะ
อ่าถ้าคุณ
แต่สองตัวนี้ง่ายๆ
ทำได้ กันที่พ่อทำไว้แต่เราไม่ได้มานะครับงวดนี้เรามาแล้วมาให้กับท่านผู้ชมดูแล้ว
ตามให้แล้ว
นี่งวดนี่งวดนี่
มานะครับงวดนี้อ่ะในงวดนี้นะครับอ่ะ
ศูนย์สี่มาศูนย์สี่
เดี๋ยวผมขอปากกานิดนึงปากกาสีแดงนิดนึงนะครับอ่ะ
ศูนย์ สี่แปดห้าเด้ออย่าลืมแปดห้า
นี่นะครับก็จะมีนี้ให้ดูดีๆดู อ้าวให้ดูกันดีๆนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้เด่นสุดนะเด่นสุดนะ นี่รองนะครับ นี่รองนะครับ ตัวนี้กันนะครับตัวนี้กันนะครับตัวนี้กันนะครับนะนะครับ ประมาณนี้คุณพ่อใหญ่แหลมนะครับ เดี๋ยวขอลายเซ็นคุณพ่อไว้ก่อนนะ <laughs> สามตัว มาเจ็ด
ศูนย์
ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่
คำนวณสดๆเลยนะจับคู่วินเนาะ งวดเลย เลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดอ่ะไม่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 พลาดเลย
เด็กวิ่งเข้าทุกงวดไม่พลาด
อ่าก็จะล่างมาบนเป็นบนเลย
ว่าล่างเป็นล่าง
ต้อง
ปากกาอยู่
เขียนนะถ้าโชคดีเราก็จะมาหากาแดงให้พ่อหน่อยวะวงวงให้แกวงในตัวหนังสือแกนั้น
เดี๋ยวเขียนในนี้แล้วก็วงในนี้
ดาดแกดิ
หากินไม่ง่ายชีวิตให้แกคำนวณจากนู่นแหละเดี๋ยวค่อยมาลงจากนี้เอา
เป็นยังไงพ่อ เข้ามากี่งวดแล้ว
งวดเก้าเจ็ดก็
แล้วอะไรอีก
มาสามเก้าก็ตรง
บ่ไหลปานใดดอกกัน
อ่า
อืม
เนาะ
เจ็ดสาม งวดนี้มาเจ็ดสาม
อืม
งวดที่ผ่าน
กบนี่เหลืออยู่ <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวหาว่าพูดไม่พูดความจริงพูดความจริง
ตอนนี้เรามาเอาเงินเอาเลขก่อนนะครับ มาลุ้นว่า วันนี้จะให้เลขอะไร
ก็ตั้งแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ เราไม่รีบ
เราไม่รีบครับมีเวลาให้สองชั่วโมง
คำนวณ ต้องคำนวณ
เวลาสามตัว
ไป
เลขที่น่าวิ่งงวดนี้นะ
ครับ
ที่พ่อทำนะ
ก็น่าจะไม่พ้นกับสี่
ก็ สี่กับศูนย์เนี่ย
สี่กับศูนย์
ศูนย์
อ่าก็คือเด่นสี่รองศูนย์ว่างั้นนะ
วิ่ง
นะครับก็ เลขที่วิ่งอ่ะนะครับก็ต้องขอบคุณพ่อแหลมพ่อแหลมอยู่ที่ไหนนะ
ไม่ต้องบอกบุรีรัมย์พอ
ผู้ใหญ่อ่ะพ่อแหลมอยู่บุรีรัมย์อยู่แถวโนนดินแดงใช่ไหม
อืมไม่ไม่ต้องพูด
นะเดี๋ยวเราก็มามาดูกันนะ
ขอเก็บไว้เป็นความลับนิรนามไปก่อน
โอ้นะครับก็ความลับเยอะนะครับท่านชัดชัยเขามีความลับเยอะๆนะครับ
อืม ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
อ่านะครับอ่านี่ก็ตัวเลข
ถ้าจะเล่นเลขวิ่ง
ให้มานะครับสามตัวเจ็ดศูนย์สี่ สองศูนย์สี่นะครับเจ็ดศูนย์สี่ สองศูนย์สี่แล้วก็มีสองตัวสี่นะครับที่เด่นนะครับให้เด่นเด่นมาเลยสองศูนย์สี่นะครับแล้วก็จะมีตัวกันนะครับตัวกัน